เอาละครับท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านไป ชม ผลงานของบ้านศิลปินอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นสตูดิโอนะครับ ของน้อง ศิลปินนะครับท่านหนึ่งนะครับที่อยู่บ้านใกล้ๆผมนี่เองนะครับบ้านใกล้ๆ บ้านแม่เชียงรายนี่เองนะครับนั่นก็คืออยู่ที่บ้านเด่นนะครับตำบลนางแลอำเภอเมืองเชียงรายครับ วันนี้ผมจะพาท่านไปชมผลงานของน้องดิษกรนะครับสุทธสมนะครับเป็น เยาวชนนะครับเป็นคนยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะฮะแต่ว่ามีฝีมือสร้างสรรค์ผลงานทางด้านศิลปะ ออกสู่สาธารณชนนะครับออกสู่สายตาของพี่น้อง สังคมเรานะครับได้รับรู้รับทราบ ความงามและความสามารถทักษะทางด้านงานศิลปะของน้อง ดิษกรนะฮะสุทธสมนะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะครับ ผมจะพาท่านไปเยี่ยม บ้าน แล้วก็ชมผลงานศิลปะของน้องนะครับน้อง ดิษกรสุทธสมนะฮะที่บ้านเด่นนะครับตำบลนางแลอำเภอเมืองเชียงรายนี้นะครับก็เป็นอีกผลงานหนึ่งนะครับของศิลปินจังหวัดเชียงรายนะฮะที่สร้างชื่อเสียงนะครับจังหวัดเชียงรายครับเราไปชมกันดีกว่าครับ
สาขาด้านวิชาจิตรกรรมไทย คณะศิลปะประจำชาติ งานของผมจะเป็นงานจิตรกรรมไทยแบบประเพณี ซึ่งจะเขียนแนวพุทธประวัติและความเชื่อครับ ผมศึกษาจบมาได้ประมาณ 8 ปีครับ หลังจากจบมาก็มาอยู่บ้านครับ ซึ่งก็ใช่แล้วครับ ผมก็เดินทางมา เส้นทางสายศิลปิน แต่ตอนแรกก็ไม่ได้เรียบหรูมากเท่าไหร่ครับ ใช้ชีวิตรุ่มๆดอนๆไม่มีเงินครับ ต้องไปหาเงินทำงาน แล้วก็ มีวันหนึ่งผมไปร้านหนังสือครับ ผมไปซื้อหนังสือของสตีฟ จ็อบส์มาอ่าน สตีฟ จ็อบส์ก็คือผู้ที่ทำ MacBook iPad iPhone ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ที่ปิ๊งมาก็คือสตีฟ จ็อบส์เนี่ยทำงานที่ โรงรถครับ คือทำงานคอมพิวเตอร์ที่ในโรงรถ ผมก็ปิ๊งไอเดียมาว่า เนี่ยแหละ คือพลังของผม ผมก็เขียนรูปที่ในโรงรถ ผ่านมา 5 ปีก็เก็บเล็กเก็บน้อยครับ ได้ห้องเขียนรูปหลังนี้ขึ้นมาครับ ห้องหนึ่งครับ แล้วก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆครับ จนได้รางวัลอะไรพวกนี้ครับ ก็ ผ่านมาอายุประมาณ 30 ก็ได้บ้านหลังนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งเสร็จใน ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ครับสวัสดีครับผมนายดิษกรสุทธสมครับจบมาจากโรงเรียนพ่อช่างครับสาขาด้านงานจิตรกรรมไทยคณะศิลปะประจำชาติครับแล้วก็เรียนโทประติมากรรมไทย งานของผมนั่นจะเป็นงานแบบจิตรกรรมไทยประเพณีเป็นระดับ2มิติครับตัดเส้นแบนขนาดบนพื้นดินสอพองหรือว่าพื้นสมุกนะครับแล้วก็ใช้เทคนิคปิดทองคำเปลวเหมือนช่างโบราณนะครับ ซึ่งงานของผมนั่นจะใช้เวลามากกว่างานของจิตรกรรมสากล พอสมควรนะครับต้องมีการเขียนแบบ เขียนแล้วเขียนแหมเขียนแล้วแหมลบแล้วลบแหมครับจนกว่าจะได้สถาปัตย์ประติมากรรมเรืองรางขนาดนี้ครับ แล้วเทคนิคปิดทองเนี่ยต้องใช้ยางมะเดื่อหรือว่า เฟกอย่างก็ได้หรือว่าใช้แทนยางมะเดื่อ ตอนปิดทองนี่ก็ต้องปิดทั้งหมดนะครับแล้วก็ใช้ชาดเนี่ยชาดเนี่ยจะเป็นแร่ของจีนที่มันเป็นสีแดงแล้วเขาออกมาบดกับกรงก็คือ ที่เขาเป็นหมอครับเป็นกรงเหมือนโคกครับมาบดบดบดแล้วก็เอาน้ำมาล้างสนิมที่มันลอยขึ้นออกเหมือนน้ำปูนนะครับ ล้างทิ้ง 3 รอบแล้วก็มาผสมกับยางกระถินครับ แล้วก็มาผสมกันแล้วก็ ตัดเส้นทองนะครับเหมือนเทคนิคโบราณเหมือนก่อนอันนี้งานของผมนี่คัดลอกมาจาก จิตรกรรมฝาผนังพุทธไทยสวรรค์ครับที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกรุงเทพครับเมื่อก่อนตอนที่ผมเฮียนนั่น ฝาผนังแห่งนี้ยังบ่ฮื้อถ่ายรูปครับเขาต้องเอางานน่ะไปสเก็ตจากผนังจริง แล้วสีเนี่ยผมก็ต้องเตรียมหอบใส่กระเป๋าไป แล้วก็เอาสีเนี่ยไปเทศจากผนังของแต้แล้วก็ของเขา เทศว่าสีแดงเนี่ยแดงชาติเนี่ยมันส้มมันเสนยังไงเสนของห้องสีเสนนะครับสีโบราณ อันนี้เขาห้องสีใบแค้อย่างนี้กันแล้วเขาก็ไปโบสมาแล้วก็จำนั่นมาแล้วก็ เอามาเขียนที่บ้านบ้านก็ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่นะครับอยู่กรุงเทพมัน ก็หู้อยู่กันเนาะว่ามันราคาแพงเขาก็อยู่หลังน้อยๆครับอยู่กับเพื่อนฝูงประมาณ 3-4 คนครับ ก็เรียนศิลปะไทยเหมือนกันนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ผมได้รับเกียรติเปิดบ้านศิลปินเจียงไฮ้เนาะ1 ใน 10 หลัง แล้วบ้านผมเนี่ยอยู่ตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายก็ขออยากจะเชิญพี่น้องพี่ๆน้องๆป้าๆน้าอาที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้เชิญมาเยี่ยมบ้านผมได้นะครับที่อยู่บ้านเด่นของห้องบ้านดงเหนือนะครับ อยู่หลังโรงเรียนบ้านดุงนะครับผมครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกผู้หนึ่งนะครับของศิลปินจังหวัดเชียงรายนะครับ ใน กลุ่มของศิลปินทั้งหมดอยู่ 300-400 คนนะฮะน้องก็เป็นอีกผู้หนึ่งนะครับที่ สร้างสรรค์ผลงานออกสู่สายตาชาวโลกครับเพื่อได้ซึมซับเอาความงามของศิลปะครับซึ่ง สำหรับผลงานของน้องดิษกรสุทธสมนะครับ เป็นผลงานทางด้านภาพเขียนเป็นภาพลายเส้นนะฮะที่สวยงามมากทีเดียวนะครับ ก็น่าทึ่งทีเดียวนะครับสำหรับผลงานของน้องนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านครับช่วงหยุดสงกรานต์ยาวนี่ผมจะไปแอ่วตัวใดลองไปแอ่วสตูดิโอของน้องนะครับที่บ้านเด่นนะฮะใกล้ๆกับโรงเรียนบ้านทุ่งนะครับตำบลนางแลอำเภอเมืองเชียงรายแห่งนี้นะครับ ก็วันนี้นะฮะผมยุทธภูมินามวงศ์เพชรคนเหนือครับพาท่านมาแอ่วบ้านศิลปินนะครับ ก็ขอติดตามผมต่อไปว่าผมจะพาท่านไปแอ่วที่ไหนต่อนะครับ